คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้ข้า
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะเจ้าวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเจถั่วคนเดิมกันอีกแล้วนะทุกคนหรือถั่วเน่าปลาพารวยนั่นเอง กลับมาก็วันนี้เจพามาตะลุยพัก ซุปเปอร์สตาร์นั่นเองนะ ก็จะพูดก็เหมือนแบบว่าปากจะพูดแต่สมองแบบกำลังอ้องอยู่ นะทุกคนวันนี้ก็ฉายเดียวเหมือนเดิม มาใส่เดียวเหมือนเดิมนะ นี่คุกกี้รันได้คุกกี้รันมาหนึ่ง ได้คุกกี้รันมาหนึ่งพอหอมปากหอมคอนะตัวแรกก็ได้น้อยนิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปล่าเอาใหม่อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็เล่นไปต่ำสุดเลยแล้วก็ เล่นปืนที่แรงที่สุดขอแบบ ฉุดไม่อยู่นะทุกคน นี่วันนี้ฉันก็จะหายิง พวกอีตัวแบบเนี้ย แมงกะพรุนปลาหมึกที่มันแบบว่า ลองดูว่ามันจะแตกแรงหรือเปล่าหุยเท่าไหร่อ่ะ120อ๋อมันมา204แต่ว่าครึ่งหนึ่งไงของ240ก็120เนาะอันนี้ก็ได้60เพราะว่าเราเลือกเบ็ดต่ำสุดเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกเบ็ดหนึ่งแล้วกันนะทุกคนขอแบบว่าเอา น้ำจิ้มไปก่อนเนาะ ยังไม่อยากทะลุไปแรงนะ เอ้ยปลาหมึก เท่าไหร่ คูณเท่าไหร่วะนั่นหูทำไมมันบังวะคูณเท่าไหร่วะ180เหรอ อันนี้มา75ก็พระสังกระจุยพระสังกระจุยจะได้หรือเปล่า ก็แอบยากอยู่นะทุกคนเพราะว่ามัน อุ้ยมันอันนี้ไง มันก็แอบยากอยู่ปกตินี่ก็จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยเป็นครั้งครานะทุกคนนะ ไม่ได้แบบว่า มาแบบเต็มห้องเนาะก็จะมีแบบว่าคนหนึ่งสองคนอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ก็เงียบเหงาซอยเก้ามากเลย เนี่ยคุกกี้รันมาตัวที่สองละ ปืนระเบิดมาอุ้ย240นี่เราเปลี่ยนเบ็ดแล้วนะทุกคน เป็น1 บาทนะ10 คะแนน ได้เท่าไหร่วะ78ปืนระเบิดได้78 บาท ฮัลโหลฮัลโหล กุ้งมา เท่าไหร่วะถึง100หรือเปล่า100ก็ยังดีวะ เอาลูกเอา ไปต่อ เน่ มาให้หมด จะฟาดให้มันหมดเลยเต็มหน้าเนี่ยจะฟาดให้มันหมดเลย เอ้ยเดี๋ยวลงศพเรื่องศพเด็กคุล่ากลับมาก่อน อุ้ย300สวยๆไปเลยจ้า ก็ต้องใช้เวลานะทุกคนไอ้ภาพพวกนี้มันต้องใช้เวลาจริงๆ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะทุกคนมันไม่เสียหายหรอก ลองเข้ามาเล่นกันดูสนุกสนานไปด้วยกันมันเป็นเกมอ่ะทุกคน ฉัน เกี่ยวกับฉันดีๆ คุกกี้รัน เฮ้ยเท่าไหร่วะนั่นมองไม่เห็นเลขเลยมันเป็นหลบมุม36 บาทเหรอ360คะแนนหุ้ยหุ้ยหุ้ยแตกมา3ตัวติดอ่ะ อุ้ยตัวที่4กำลังตามมาฮับ80 บาท โอ้โหมาต่ออีกมาต่ออีกแดคูล่ารอบนี้แหละ แกเจอฉันแน่ แกต้องเจอฉัน แต่พูดไปงั้นแหละไม่ยิงหรอก เดี๋ยวค่อยมารอบใหม่แล้วกัน แตกให้ด้วยนะ ฉันจะเอาไปยิงรอบสุดท้าย รอบปิด50 บาท ค่อยเป็นค่อยไป ถนอมคะแนนนิดนึง ช่วงนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะทุกคนเพราะว่าภายในเกมเนี่ยเจก็พูดมาหมดแล้วจนปากเปียกปากแฉะพูดไปเรื่อยคนไทยไปเรื่อย ที่มาของคำว่าคนไทยไปเรื่อยนะ เจเองจ้ะ มาเราก็จะหายิงไปเรื่อยเลยแล้วกันมันเริ่มยิงไม่ออกแล้วแล้วก็เปลี่ยนปืนไปก่อน เปลี่ยนปืนไปนะ มา160ไงต่อไงต่อจ้า หูยหูยแดคูล่าเอ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ จัดก่อนเลย จัดก่อนปิดเกมซะแล้ว โอ้โหไม่คูณให้ด้วย ฮัลโหลไม่คูณให้ด้วยนะจ๊ะ สุดยอดไม่คูณด้วยงงเลย เจ๊เองก็งง ไอ้ ปะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนแบบเปลี่ยนหมดไม่สนอะ ก็เบส2อะเบส20คะแนนไปเลย ใจร้อนละเป็นวัยรุ่นใจร้อนละ ตอนนี้เป็นวัยรุ่นใจร้อน งุยงุย เอาใจเอาใจ ว้าว้า อุ้ย เปลี่ยนไป สู้เขาเบส20คะแนน สู้เขา เอาลูกเอา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อุ้ยปลาตัวนั้นไม่แตกให้เลยนะ มา300นี่ สวยๆไปเลย อุ้ยอุ้ยปลาหมึกมาต่ออีก คูณมา240ครับ อุ้ยสวย นี่มาอีก180จบเจ้าไม่เล้าหรือ สวยๆไปเลยจ้า ใดๆคือแบบว่า มงลง นิดหนึ่ง เห็นปะทุกคนเอฟเฟกต์น่ารักไปหมด ตอนนี้คือชอบอยู่ประมาณ3ภาคนะก็คือภาค4แล้วก็ ซูเปอร์สตาร์แล้วก็ภาคใหม่มังกร มังปะทะมังกรคู่อ่ะ ตอนนี้ชอบอยู่3ภาค ซอมบี้มันต้องมาสักรอบเหรอวะ โอ้420อ่ะว้ายมาแล้ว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  โอ้โหกุ้งมา400กว่า เอาเรื่องว่ะ มาดูกันว่าซอมบี้จะมาเท่าไหร่ รอบปิดคลิป มา ไงต่อ รีดมานี่ อุ้ย400กว่าแล้วนะ400 500กว่าแล้วนะทุกคน600กว่าครับ660ครับ มาจบแบบสวยๆไปเลยนะจ๊ะ โอเคทุกคนก็เหมือนเดิมเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เจด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่บุยบุยจ้า